พี่น้องป้าพี่น้องป้าไปพี่น้องจูนชู้ในพี่น้องบึงมีเขาเก็บก่อนพี่น้อง องไปสุขุสุขชนนีนน่ตอนรับเขาสู่ซ่องเบากีซาแนลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เบากีซาแนลก็สิพยายามต่อนหลังจากมือ้อเช้านี่ฝนตกแฮงเนาะพี่น้องเนาะเบากีนอนบ้านเนาะเบากีก็เลยเสิยออกมายามตอนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิไปกันเลยพี่น้องเนาะ ห่ออะไรพี่น้องไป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 พี่น้องมึงมีพี่น้องถือประคอกพี่น้องเอาไปย่างพี่น้องประคอกประคาวเนาะเย้าเสีเอาเอาใส่กระตาเนาะพี่น้งอนงเอ,อือ

อ่านี่โอ้มากะเอฟดองเบิ่งนี่มากะป๊าสิ้วพี่น้องอะเอาให้ทุกคนตักพี่น้องเนาะนี่ๆมันบ่มีอีกทีนี่สิเอิกก็ได้ Hãy subscribe nó kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những ไอ้พี่น้องไอ้พี่พ่อพี่น้องไปย่างตอนไงเนาะไืเลยดูป้าพี่น้องมาสิวไปไป わあ<ー> <laughs> 見てきにゅうが <laughs> い

น่สบมาย่างเอตัวนั้นได้มเขานองไปเออเออเออังนั้ปานีย่างฮาต่อาย่างตอนไปเที่ยมหอยนาะันนี้ฮาิไปย่างติ๊บใหญองเนาะพี่เนาะไปกันเลยวันนี้ฮาก็มาหมาหอยเนองฮอติเนาะ เอาบานนี้เขาสีดึงเนาะพี่น้องเนาะเอาน้ำลายเขาบุยักลุ่เนาะเอากระตองดึงเนาะพี่น้องดึงรักพี่ย่ามพี่น้อง

bà bì đón bà bì đón chuông chuông bung hoặc kiếp con bì đón bà hồ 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 hồ

ये हो पछोना। ये सलीया है। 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 ये सलीया है।

แบบน,นี้ฮอกกับสยยีไซ่เนาะพี่น้องเนาะัน้ำน้อยฮอกกับสีลงย่ามเอาพี่น้นองเนาะลุ่งย่ามหรือลุ่มน้ำไหลฮอกกับบุรงพี่น้อง không à, có căn chăn chăn luôn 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 อ้าวเนาะพี่น้องเนาะเากัมาย่ำตอนกัได้สามีเลยพี่น้องมีของมีอู้เนาะเราควาอ้าวเราบมมาเราหันย่ำหน่อเนาะพี่น้องเนาะเรากับป้าพุ่มอยู่รูปที่นั่อะไรมันอ๋ออโ้ยผมรู้ตัวนี้ของควาบากที่เอ็มพี่น้องบ่ได้เนาะได้สานีพี่น้องกะ บ่มียังไลฟ์พี่น้องบ่าวกกี้กับคลิปมาพี่คลิปอำลาคลิปเนาะกงบ่ได้ไลฟ์พี่น้องได้พอได้กินอะไรอย่างเนาะขอขอบุญขอบคุณเนาะดวงหน้าพี่น้องที่ออามาเบิ่งมาส้มบ่กกี้เนาะให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุมสุขอนเนาะปาสนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะหาเงินหาคกำกับให้ลังให้ไรลังเทมาเนาะพี่น้องเนาะต้านเสาให้ไรเขาแหลงเนาะให้อยู่ไม่แห้ง วิ่งดิม้มแห้งเบ้อสุดหูสุดคนเนาะวะที่ผาระกั้นใดก็ขอโทษขอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะจะมาเบิ็งมาส่งเบาะี้เนาะพี่น้องเนาะ,ะบ่มี้ยังไรขอลาพี่น้องตะโกนเอาไวพ้พบกันโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะนอากาศเขาวาสบายดีพี่น้อง